ยังยังไม่ได้ทำงานก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้นี่ครับ นี่มันต่ำ ยังขังอยู่
สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ช่วงวันที่ สี่ ถึงวันที่ เจ็ด มีน้ำท่วมใหญ่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด นี่น้ำน่าจะลดไปเยอะแล้วครับ บางช่วงอาจจะแห้งก็เลยนำบรรยากาศมาให้ทุกคนชมกันนะครับ ไปรับชมกันครับ
มาอัปเดตช่วงน้ำท่วมล่าสุดนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดนะ นี้เป็นเซ็นทรัลเฟสติวัลนะครับ จะมาดู หลังน้ำท่วมนะครับ ว่าน้ำลดไปขนาดไหนครับ ถนน อีกเส้นหนึ่งนะครับ เส้นนี้จะไปสะพานแก้วนวรัตน์นะครับ เลี้ยวซ้ายไปจังหวัดเชียงรายเป็นทลหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ แยกนี้เป็นสี่แยกสารเด็กนะครับสี่แยกสารถ้าตรงไปก็จะไปจังหวัดลำพูน ลำปางนะครับ ทลหนึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ เอาบรรยากาศช่วงน้ำท่วมมาให้ชมกัน แต่คิดว่าน้ำน่าจะลดละ แต่อันนี้ คือค่อนข้างลดไปมากนะครับ แต่ละจุดก็เลยจะเก็บบรรยากาศ ล่าสุดให้ชมกันว่าเส้นทาง เป็นยังไงนะครับ แยกสารเด็ก ผมจะเลี้ยวขวาไป เข้าตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ อ้าวเขียวแล้วนะครับ แยกนี้ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเนี่ย เจอน้ำท่วมเลยนะครับ เมื่อวาน น้ำจะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวขวาน้ำขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ น้ำก็ยังมีอยู่มั้งครับเนี่ย น้ำยังขังช่วงนี้ครับ นี่มันต่ำ ยังขังอยู่ จริงๆมัน โอ้ตรงนี้มันต่ำเนาะ เป็นที่ลุ่มนะครับ วันนี้วันที่เจ็ดน้ำก็ลดไปเยอะแล้วนะครับ วันนี้น่าจะแห้งหมดอันนี้แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้วครับ ลองวิ่งไปสักแป๊บหนึ่งแต่รถอันนี้เป็นรถเก๋งนะครับรถไม่ได้สูงเหมือนรถกระบะนะครับ จะลองเก็บบรรยากาศดู ต้องค่อยๆครับต้องค่อยๆน้ำมันกระเด็น ไปโดนคนอื่นเขา จริงด้านข้างมันก็แห้งแล้วนะครับไม่มีน้ำนะมันอาจจะขังแบบ มัน คือเหมือนน้ำรอการระบาย วันนี้น่าจะแห้งหมดนะครับอันนี้มาอัปเดตให้ดู เส้นด้านหลังนี่ที่เป็นแยกสารเด็กก็ตรงเซนเฟสติวัลนะครับ ตรงนั้น เป็นทางหลวงเราเลี้ยวมาทาง โรงเรียนดาราโรงเรียนปริสนะครับ ก็ยังไม่มีรถกล้ามานะครับเพราะว่า ก็คิดว่าน้ำยังสูง แต่ผมก็คิดว่าลดแล้วนะครับแต่อาจจะยังมีขังอยู่มั่งเนี่ยครับ พอเลยจุด เมื่อสักครู่มาที่เป็นคอนโดสูงๆมาก็ แห้งครับช่วงนี้แห้ง ฝั่งขวาอาจจะมีน้ำขังมั่งตรงแยกนะครับอาจจะเป็นที่ต่ำ อันนี้แห้งหมดนะครับ ตรงถ้าเลยแยกเล็กเมื่อสักครู่มา นี่ก็แห้งหมดเลย นะครับ โรงเรียนดาราวิทยาลัย นี่ คงไม่มีใครกล้ามาครับเพราะว่า ก็ยัง กังวลเรื่องน้ำท่วมกันอยู่ บรรยากาศมาให้ชมกัน โซนนี้แห้งหมดแล้วอาจจะเหลือขังมั่งเป็นหย่อมๆเป็นจุดนะครับเอ้า รถกระบะคันนี้ แต่วันนี้วันที่เจ็ดน่าจะ ลด เกือบหมดนะครับเส้นนี้นะ ก้อนนี้ก็เหลือแค่ตะตุ่มครับ แยกไม่มีรถ นี่เป็นอีกสี่แยกหนึ่งเนาะเมื่อกี้ผ่านลืมบอกไปเมื่อกี้ผ่านโรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับซ้ายมือเมื่อสักครู่ มัวแต่ดูนู่นดูนี่ลืม ต้องขับระมัดระวังครับเพราะว่าช่วงน้ำท่วมใหม่ๆ กำลังลดนะครับ อาจจะยังมีน้ำขังอยู่มั่งนะครับ ขับต้องช้าๆครับน้ำมันกระเพื่อมกระเด็น เป็นคลื่นเข้าบ้านคน เข้าร้านค้าเขา คนเดินมอไซค์อะไรเงี้ย เนี่ยรถเก๋งก็วิ่งได้อยู่ครับแต่น้ำอาจจะวิ่งไม่สะดวกนะ แต่วันนี้แห้งหมดนะครับวันนี้ ช่วงถ่ายนี่ก็เป็นยังเป็นช่วงเช้าอยู่ครับ เช้า เชียงใหม่เวียงป่าเป้าคันเหลืองเลย อันนี้ปฐมปริ้นนะครับขวามือโรงเรียนปฐมปริ้น มัธยมเขาอยู่อยู่ด้านด้านในนู่นขวา เอ้า พอเลยจุดเมื่อสักครู่มาแห้งหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้วอันนี้ โหมองไปด้านในโรงเรียนเนี่ยมันเป็น ฝุ่นเป็นโคลนเนาะ น้ำท่วมแบบนี้เวลาใครกล้ามาครับเพราะว่า ก็ยัง กังวลเรื่องน้ำท่วมกันอยู่ บรรยากาศมาให้ชมกัน โซนนี้แห้งหมดแล้วอาจจะเหลือขังมั่งเป็นหย่อมๆเป็นจุดนะครับเอ้า รถกระบะคันนี้ แต่วันนี้วันที่เจ็ดน่าจะ ลด เกือบหมดนะครับเส้นนี้นะ ก้อนนี้ก็เหลือแค่ตะตุ่มครับ แยกไม่มีรถ นี่เป็นอีกสี่แยกหนึ่งเนาะเมื่อกี้ผ่านลืมบอกไปเมื่อกี้ผ่านโรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับซ้ายมือเมื่อสักครู่ ว่าแต่ดูนู่นดูนี่ลืม ต้องขับระมัดระวังครับเพราะว่าช่วงน้ำท่วมใหม่ๆ กำลังลดนะครับ อาจจะยังมีน้ำขังอยู่มั่งนะครับ ขับต้องช้าๆครับน้ำมันกระเพื่อมกระเด็น เป็นคลื่นเข้าบ้านคน เข้าร้านค้าเขา คนเดินมอไซค์อะไรเงี้ย เนี่ยรถเก๋งก็วิ่งได้อยู่ครับแต่น้ำอาจจะวิ่งไม่สะดวกนะ แต่วันนี้แห้งหมดนะครับวันนี้ ช่วงถ่ายนี่ก็เป็นยังเป็นช่วงเช้าอยู่ครับ เช้า เชียงใหม่เวียงป่าเป้าคันเหลือง อันนี้ปฐมปริ้นนะครับขวามือโรงเรียนปฐมปริ้น มัธยมเขาอยู่อยู่ด้านด้านในนู่นขวา เอ้า พอเลยจุดเมื่อสักครู่มาแห้งหมดแล้วนะครับ แห้งหมดแล้วอันนี้ โหมองไปด้านในโรงเรียนเนี่ยมันเป็น ฝุ่นเป็นโคลนเนาะ น้ำท่วมแบบนี้เวลา น้ำลดใหม่ๆขวดแก้วพวกอะไรเงี้ย เศษมงเศษไม้ต้องระวังครับ ตรงนี้แห้งหมดแล้วครับก่อนจะขึ้นสะพาน ข้ามแม่น้ำปิงด้านหน้านะครับ คือวันนี้มีโอกาส ว่างนะครับยังยังไม่ได้ทำงานก็เก็บภาพบรรยากาศมาให้ ทุกคนได้ชมกันนะว่าช่วงน้ำท่วมเป็นยังไงวันนี้วันที่เจ็ด มาอัปเดตว่าน้ำลดขนาดไหน เส้นนี้ก็ถือว่าวันนี้ก็แห้งหมดนะครับเส้น เดี๋ยวนะ แก้วนวรัตน์ อันนี้เป็นสะพานนครพิงค์นะครับ สะพานนครพิงค์ ถนนเส้นนี้ที่ผ่านโรงเรียน และโรงพยาบาลนะครับ โอ้แม่น้ำปิงลดไปเยอะแล้วครับเนี่ยลดไปเยอะเลย ถ้าตรงไป ก็ จะไปคูเมืองนะครับอันนี้เราเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายเพื่อ จะไปกาดวโรรสหรือกาดเมืองเดี๋ยวนะกาดกาดหลวงครับผม